ประชุมออนไลน์อย่าทำแบบนี้ค่ะ น้องๆที่มีการประชุมหรือสัมมนาอบรมนะคะที่แบบออนไลน์ มักจะพลาดแล้วก็ทำบางสิ่งที่ไม่เหมาะสม ไม่ค่อยจะมีมารยาทในการประชุมออนไลน์ มีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน อย่าทำแบบนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือว่าเวลาเข้าไปในที่ประชุมแล้ว เราไม่รีเนมชื่อ คือบางคนก็จะชื่อเป็นแบบว่าตัวอักษรยุกยิกยุกยิกนะคะ หรือเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งคนที่อยู่ในที่ประชุมเขาจะไม่รู้ว่าเราคือใคร เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนนะคะ เวลาเข้าไปประชุมในออนไลน์นะคะ ให้ เปลี่ยนชื่อของเราให้เป็นชื่อที่คนอื่นเขาเข้าใจเขารู้จัก อย่างตัวพี่เองนะคะ ถ้าประชุมในนามของตัวเองนะคะ ก็จะใส่ชื่อผศ.ดร.อาภา ภัคภิญโญ ทุกคนอ่านแล้วก็รู้ว่าคืออาจารย์อาภา แต่ถ้ากรณีที่เราเข้าไปอบรม ไปประชุมในกรณีที่เขาบอกว่าให้ใส่ หมายเลขนะคะลำดับก่อนแล้วก็ใส่ชื่อ แล้วบางคนก็บอกว่าเอาตามด้วยหน่วยงานหรือ ตามด้วย จังหวัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็ทำตามสรุปก็คือว่ามารยาทที่หนึ่งก็คือว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อที่คนในที่ประชุมเขารู้จัก แล้วก็เขาบอกให้เปลี่ยนเป็นอะไรก็ให้ทำตามนั้นนะคะ อย่าไปชื่อกระยุกกระยิกเขาไม่รู้ละค่ะว่าเราคือใคร ข้อที่2ค่ะก็คือว่า เวลาเราประชุมออนไลน์ หลายคนก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าก็อยู่บ้านไงนะคะก็สบายๆแต่จริงๆแล้วไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าประชุมออนไลน์หรือ onsite มันเหมือนกัน นะคะ ก็คือต้องแต่งตัวให้เหมือนกับเรา onsite สมมุติว่าเป็นการประชุมที่ถ้าเป็น onsite เราจะต้องใส่สูท เวลาออนไลน์เราก็ต้องใส่สูทค่ะ ถึงจะอยู่ที่บ้านเราก็ต้องใส่สูท หรือถ้าเป็นการประชุมที่เป็นลักษณะไม่เป็นทางการมากนักนะคะ ดูดีดูเหมาะสมพอสมควรก็อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตผูกไท ถ้าเป็น onsite ก็ทำแบบนี้ใช่ไหมคะออนไลน์ก็ต้องทำแบบนี้ค่ะนะคะ หรือถ้าจะเป็นสบายๆอาจจะเป็นเสื้อยืดก็ควรจะเป็นเสื้อยืดที่มีคอปก ไม่ใช่เสื้อยืดคอกลมแบบนี้ก็ดูไม่เหมาะสมถึงจะเป็นการประชุมออนไลน์ก็ตามนะคะ หรือบางคนพี่เคยเจอค่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ ประชุมจากที่บ้าน ใส่เสื้อสายเดี่ยว แบบนี้ไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะเลย บางคนก็ใส่ชุดนอนก็มี อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการประชุมหรืออบรม สัมมนาออนไลน์ ขอให้แต่งตัวเหมือนกับว่าเราไปประชุม onsite นะคะ นี่คือข้อที่2 ข้อที่3ก็คือว่า การที่เราใส่ฉากหลังนะคะหลายคนก็ไม่คำนึงถึงฉากหลังเลยก็คือว่า สบายๆแบบว่า ธรรมชาติแบบนี้นะคะคือข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นกองหนังสือกองเสื้อผ้าหรือ background ที่ไม่สวยซึ่งมันดูแล้วไม่สบายตาเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆเวลาประชุมออนไลน์ให้เปลี่ยนฉากหลังเป็นฉากหลังที่ดูสุภาพดูสวยงามแล้วก็เหมาะสมกับการประชุมนั้นๆหลายการประชุมเขาก็จะส่ง background มาให้ว่าจะต้อง เป็น background แบบนี้ทุกๆคนก็ปรับเปลี่ยนตามนั้นค่ะไม่ใช่ว่าเธอจะส่งอะไรมาก็ช่างฉันจะเป็นแบบนี้ พี่เคยเจอค่ะเป็นลักษณะเป็นห้องนอนนะคะเป็นห้องนอนก็ฉายมาอย่างนั้นนะคะหมายถึงว่า background ข้างหลังก็เป็นห้องนอนซึ่งมันดูไม่เรียบร้อยเลยมันดูไม่เหมาะสมเลยนะคะ บางคนก็เป็นกองหนังสือกองอะไรเต็มเลยแล้วมันไม่สวยเพราะฉะนั้นปรับเลยนะคะแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนนะคะน้องบางคนในห้องนอนไม่พอนะคะเอาผ้าห่มนะคะมาคลุมศีรษะเอานู่นเอานี่มาเหมือนกับอยู่ในห้องนอนอะเหมือนเราคุยหรือประชุมหรืออบรมกับคนที่อยู่ในห้องนอนไม่เหมาะสมอย่าทำแบบนี้ค่ะนี่คือข้อที่3นะคะข้อที่4ก็คือว่าการตั้งกล้อง เราควรมองกล้องนะหมายถึงว่า ตั้งกล้องแล้วลองมองดูว่ามันพอดีเหมาะสมไหม บางคนนะคะ กล้องนะคะหมุนไปหมุนมาโยกไปโยกมาตีลังกาก็มี คนที่เขาอยู่ในการประชุมเขาก็เวียนศีรษะแล้วก็ดูไม่เหมาะสมเลยนะคะแล้วบางคนก็ตั้งกล้องแบบว่า ส่องเงยขึ้นมาเห็นรูจมูกนะคะมันไม่สวยเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะน้องๆตั้งกล้องให้เหมาะสมให้มองมาข้างหน้าเหมือนกับเราประชุมอะค่ะคือหน้าเห็นชัดๆตรงๆนะคะไม่ แหงนไม่คว่ำหรือไม่ก็ ตีลังกาหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นไม่ดีนะคะข้อที่5ค่ะก็คือหลายคนอันนี้ทำกันบ่อยเลยพี่เห็นนะคะก็คือปิดกล้องตลอดเวลานะคะก็คือเปิดมาก็ อาจจะโผล่มานิดนึงแล้วก็หายไปเลยนะคะบางคนนี่ไม่เคยเห็นหน้าเลยตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งจบ แบบนี้ไม่สุภาพเหมือนกับว่าเวลาเราไปประชุมสัมมนาที่ ออนไซต์แล้วเราก็เอาอะไรปิดหน้าปิดตาหมดเลยนะคะหรือว่า โผล่เข้ามาเสร็จแล้วก็ออกไปเห็นแต่ป้ายชื่อตัวคนไม่รู้อยู่ไหนแบบนี้ถือว่าไม่เหมาะสมไม่สุภาพ เวลาประชุมออนไลน์นะคะประชุมสัมมนาออนไลน์ต้องเปิดกล้องตลอดเวลาอันนี้ตัวพี่เองนะคะจะทำแบบนี้โดยตลอดจะปิดเฉพาะต่อเมื่อเราจะต้องไปทำธุระส่วนตัวนะคะหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแล้วกลับเข้ามาก็มาเปิดเหมือนเดิม เป็นการให้เกียรติกับที่ประชุมแล้วเขาก็รู้ว่า เป็นใครบางคนมีแต่ชื่อนะคะแล้วแถมบางคนชื่อยุกยิกยุกยิกอีกคือไม่เปลี่ยนชื่อนะคะชื่อก็ยุกยิกก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใคร แบบนี้ถือว่า ไม่เหมาะสมแล้วก็บางทีเป็นเรื่องของ ความลับหรือว่าบางอย่างที่ เราไม่ควรให้คนข้างนอกเข้ามาฟังจริงไหมคะก็ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามานั้นเป็นเราหรือเปล่านะคะเป็นน้องที่เข้าประชุมหรือเปล่าเพราะไม่เห็นหน้าเห็นตากันเพราะฉะนั้นขอให้เปิดกล้องซึ่งพี่ทำโพล ในช่องของพี่นะคะพบว่าครึ่งหนึ่งตอบว่าเปิดกล้องแต่อีกครึ่งหนึ่งนะคะก็คือปิดกล้องตลอดเวลาแล้วก็บางส่วนก็เปิดบ้างบางช่วงเท่านั้นซึ่ง ปรับนะคะต้องเปิดตลอดเวลา ข้อที่6ค่ะก็คือว่าในช่วงของการประชุมถ้าเราไม่พูดอะไรนะคะเปิดกล้องไว้และปิดเสียงค่ะปิดเสียงไมโครโฟนหลายคนก็เปิดเสียงเอาไว้ทีนี้เปิดเสียงเอาไว้นะคะก็จะมีผลเสียก็คือว่าบางทีเราทำเสียงที่ไม่พึงประสงค์ออกมา พูดคุยกับคนในบ้านพูดคุยกับคนนู้นคนนี้บางคนเถียงกันก็มี พูดคำไม่สุภาพก็มีมันก็ออกสื่อค่ะมันก็ออกมาทางซูมหรือทางออนไลน์อันนี้ไม่เหมาะสมเลยนะคะ เป็นการรบกวนการประชุมด้วยเพราะฉะนั้นต้องปิดเสียงตลอดเวลาจะเปิดเมื่อเราจะพูดเท่านั้นค่ะ ถัดไปค่ะข้อที่7ข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่า หลายคนก็ไม่หือไม่อือไม่อะไรเลยนะคะคือบางคนนั้นทั้งปิดภาพนะคะคือปิดกล้องแถมเงียบตลอดการประชุม แล้วไม่มีการโต้ตอบไม่มีการพูดคุยเลยเขาถามอะไรก็ไม่พูดไม่คุยเลยนะคะเงียบตลอดแบบนี้ อาจจะถือได้ว่าท่านไม่ได้อยู่ในห้องประชุม นะคะซึ่งบางคนนี่เขาจะไม่ให้เบี้ยประชุมเลยนะคะถือว่าไม่ได้อยู่ในห้องประชุม มีแต่ชื่อไว้แต่หน้าก็ไม่เห็นการร่วม มีส่วนร่วมในการประชุมก็ไม่มีเขาเรียกชื่อก็เงียบเขาบอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีมารยาทเพราะฉะนั้น7ข้อนี้น้องๆอย่าทำนะคะเมื่อมีการประชุมออนไลน์ค่ะ